โอเคก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านกันด้วยนะว่า วันนี้อยู่กับผมเอ็นต้นน้ำ channel ของสาวนะวันนี้ถามว่า ทำไมผมถึงมาคนเดียวนะเพราะว่าเพื่อนครับ ไม่เล่นกับผมเลยนะคนนึงไปกินข้าวคนนึงเรียนอยู่ อีกคนนึงก็เล่นเกม Mini World ซึ่งช่วงนี้นะผมเล่นกับเพื่อนเกมกับเพื่อนบ่อยมากนะ Mini World นะเล่นบ่อยมาก แล้วเพื่อนก็ง้อให้เล่นอย่างเดียวเลยคือแบบไม่ให้เล่นอย่างอื่นเลยนอกจาก Mini World นะ ก็เลยวันนี้ก็มาเล่นคนเดียวนะเพราะขี้เกียจ ทนไม่ไหวอ่ะ คือแบบ ทนไม่ไหวจริงๆอ่ะบังคับให้เล่นแต่ Mini World อ่ะมันก็ไม่ได้สนุกอะไรนะ Mini World อ่ะ ถ้าถามว่ามันสนุกไหมมันก็สนุกนั่นแหละแต่มันก็ไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะ ผมว่านะ อันนี้เนี่ยก็เล่นใน map Frogby นะครับนี่ก็ รอ อันนี้ผมได้เล่นเลยนะ ไปเดี๋ยวตัดไปตอนที่ได้เล่นเลย โอ้โหเสียงเพื่อนตดอันนี้ไม่ใช่ตดจริงนะเป็นตดในเกมนะ อันนี้ก็ถึงเวลาเลือกแบบแล้วนะ รอนานมากครับต้องเข้าเซิร์ฟใหม่มั่งเพราะเมื่อกี้ lag นะอันนี้ก็คนที่เป็นนะก็จะมีรายชื่อ แล้วมีหน้าแต่เอ้ยนี่ผมยาวผมยาวเอ้ยผมยาว นี่มัน <laughs> รอตั้งนานนะเนี่ย อุ้ยด่านอะไรอ่ะด่านขนมหวาน อุ้ยแอบในน้ำได้ด้วย <laughs> เนียนไหม เนียนไหม ไม่เนียน อุ้ยเกือบโดนตกตายฟร็อกปี้เจ้ากบน้อย เฮ้ยอะไรอ่ะ อุโมงค์มาริโอ ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้โห ต้องรีบไปช่วยเพื่อน จะมัวแอบอย่างเดียวไม่ได้ แต่ผมก็จะแอบอยู่ตรงนี้ เย้ เฮ้ย เห็นปะเพื่อนทะลุได้เฮ้ย เสียงฉันเด็ก เราจะต้องรอด เพื่อน เพื่อนตายแล้ว ต้องไปช่วยเพื่อน ขึ้นไปนี่เจอนี่หามากเลยนะ อยู่ด้วย No ฮิวกันได้เพื่อนมันฮิวกันได้อย่าเพิ่งไป เอามาฮิวกันแบบนี้ไม่ได้หรอ โอ้โห อย่าบอกนะว่าตายกันหมดแบบแล้วอ่ะอ๋อยังเหลืออยู่นะ <laughs> ไม่ รีบปีนขึ้นไป อย่า เพื่อนตายแล้ว ไม่ เหลือคนเดียว โอ้ คนเดียว โอ้เหลืออีกคนนึงที่โอ้ย งั้นตัดไปตอนที่ผมได้เล่นอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกันนะ ว้าวตาต่อมาแล้วนะครับ อุ้ยแกเป็นใช่ไหมเอรุน แกเป็นเอรุน เอรุนเป็นครับเอรุนเอรุน มาปีนตรงนี้นะ อันนี้ผมจะแอบแบบรอบคอบเพราะตายแล้วแบบ ตายดับอนาถ กบมาแล้ว จุกเกิบเฮ้ยอย่ามาดิ ไอหัวทองเฮ้ยเราก็หัวทอง กบจะเกิดตรงนู้นหรือเปล่า ไม่ได้ดิ เป็นช่องต้นน้อง <laughs> ต้นน้ำชแนล23ทั้งทีครับก็ต้อง มีแบบตื่นเต้นกันบะ ตื่นเต้นเกินไปปะ ช่วยกันก่อนดิเพื่อน ไม่ช่วยเลย เพื่อนเขาปล่อยให้ดูแลเองอะ ดูแลตัวเอง มาดี โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ไม่เห็นนะ ห้องนี้ไม่มีความสามัคคีเลยอ่ะ จะตายแล้ว โอ้ คนนี้ไม่ช่วยเลยอ่ะ เป็นเพื่อนกันเหรอ โอ้เป็นเพื่อนกันก็ได้ อะไรอ่ะ โกงอ่ะ
พ่อไปตามหาแม่สิ ทำไมไปนานจัง
ครับ มาช่วยกันหน่อยดิ เฮ้ยมันเป็นเพื่อนกันเหรอโอเค เอามากเลยนาย เพื่อนหิวก่อนหิวก่อน เออ หิวคนนี้หิวคนนี้ คนนี้จะตายแล้ว ว้า ไม่ ยังไม่อยากตาย กว่าจะได้เล่นโคตรนานเลยนะเว้ยไอ้กบ ช่วยเพื่อน ไม่สมหวังฮะ ต้องช่วยตัวเองอะ วันนี้ mission fail อะ วันนี้ไม่มีใครมาช่วยเลยครับ โอเค ตายตาย เออ ไม่ได้เล่นแบบสมบูรณ์สักทีมัน ไอตัวนั้นมันเป็นเพื่อนกับกบอะกบมันเป็นเพื่อนกับไอผู้หญิงคนนั้นมันเลยไม่ฆ่า ขี้โกงนะอันอย่างนี้คือขี้โกงนะอย่าลอกเลียนแบบนะครับเพราะนี่คือการโกงนะอันนี้แบบ มันไม่ใช่การเล่นหรอกการเล่นมันต้องช่วยกันดิกบก็ต้องตีคนนะ อันนี้มันโกงนะครับ ก็อย่าไปทำตามนะสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากเนาะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องโกคู X2 แล้วก็ ติดตามช่องและบิดเกมมันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยบาย